มาติดตามบิ๊กวอลผ่านโลกค่ะ แตกเป็นแตกรัสเซียสั่งปิดองค์กรยิวทั่วประเทศ อิสราเอลเต้นส่งผู้แทนค้าน ประกาศรายชื่อประเทศไม่เป็นมิตรเพิ่ม ผู้นำรัสเซียได้กล่าวในฟอรัมธุรกิจทำนายว่าการเปลี่ยนแปลงที่ปฏิวัติอย่างแท้จริงได้เกิดขึ้นแล้วในขอบเขตทั่วโลก กลุ่มอำนาจเก่าไม่อาจขัดขวางได้จะนำไปสู่การสร้างระเบียบโลกใหม่ที่กลมกลืนยุติธรรม มุ่งเน้นชุมชนมากขึ้นและปลอดภัย และในยุคใหม่นี้มีเพียงรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง หลังจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลครั้งนี้ ผู้จบก็มีการลงนามประกาศรายชื่อเพิ่มเติมประเทศที่ไม่เป็นมิตร ขณะเดียวกันศาลรัสเซียได้มีการสั่งห้ามหน่วยงานและองค์กรของชาวยิวในประเทศดำเนินกิจกรรมทุกประเภท ฐานละเมิดกฎหมายความมั่นคง ทำให้ทางการอิสราเอลนั่งไม่ติด รีบส่งคณะผู้แทนไปมอสโกเพื่อคัดค้านการเคลื่อนไหวของทางการรัสเซีย วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าทางการรัสเซียขยายรายชื่อรัฐที่ถือว่าเป็นปฏิปักษ์เพิ่มอีก ห้า ประเทศในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้แก่กรีซ เดนมาร์ก สโลวีเนีย โครเอเชีย และสโลวาเกีย ถ้อยแถลงระบุว่ารัฐบาลได้มีการปรับปรุงรายชื่อรัฐต่างๆที่ดำเนินการอย่างไม่เป็นมิตรต่อคณะทูตและกงสุลรัสเซียในต่างประเทศ กฤษฎีกากำหนดข้อจำกัด จนถึงการห้ามโดยสมบูรณ์กับประเทศที่จ้างบุคลากรในท้องถิ่นของตนสำหรับปฏิบัติงานในสถานทูต สถานกงสุล และสำนักงานตัวแทนของหน่วยงานรัฐบาลในรัสเซีย รัฐบาลระบุว่ากรีซมีการจำกัดคนได้ สามสิบสี่ คน เดนมาร์ก ยี่สิบ คน สโลวาเกีย สิบหก คน สโลวีเนีย และโครเอเชีย ไม่สามารถจ้างพนักงานสำหรับภารกิจทางการทูตและสถาบันกงสุลของพวกเขา มีการกำหนดข้อจำกัดที่คล้ายกันในภารกิจของสหรัฐและเช็กตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายชื่อดังกล่าวเป็นแบบปลายเปิดและสามารถขยายไปยังประเทศอื่นๆได้มากขึ้น หากมีการดำเนินการที่เป็นปรปักษ์อย่างต่อเนื่องโดยรัฐต่างประเทศต่อสำนักงานตัวแทนของรัสเซียในต่างประเทศ โฆษกของเครมลินดมิทรี เปสคอฟกล่าวว่า แน่นอนว่าการมีรายชื่อประเทศที่เป็นศัตรูนำไปสู่ระดับการติดต่อที่ต่ำกว่าเดิม พูดง่ายๆขึ้นอยู่กับนโยบายที่ไม่เป็นมิตรที่ดำเนินการโดยรัฐเหล่านี้ ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินได้แนะนำชุดมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรระหว่างประเทศที่กระทำต่อมอสโก ความเคลื่อนไหวนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติของรัสเซียในการตอบสนองต่อการกระทำที่ไม่เป็นมิตรของประเทศตะวันตกเพื่อกีดกันทรัพย์สินของรัสเซียอย่างผิดกฎหมาย ก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมหลังรัสเซียปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนและมีการตอบโต้อย่างรุนแรงจากประเทศตะวันตกมอสโกได้มีการระบุรายชื่อรัฐต่างประเทศที่ดำเนินนโยบายที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียทุกประเทศที่กล่าวถึงในนั้นรวมถึงสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรแคนาดาและประเทศในสหภาพยุโรปซึ่งต่างรวมหัวกันคว่ำบาตรรัสเซียและยังคงเดินหน้าคว่ำบาตรต่อเนื่องไม่เลิกราในช่วงเวลาเดียวกันศาลแขวงบัสมันนีของรัสเซียเปิดเผยว่าได้รับคำขอจากกระทรวงยุติธรรมให้เลิกกิจการสาขาของหน่วยงานอิสราเอลในรัสเซียการปิดตัวขององค์กรและการส่งชาวยิวกลับประเทศอิสราเอลทำให้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลยาเอลลาปิดเร่งประเมินสถานการณ์กับนักการทูตและสมาชิกสภาความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลทันทีสำนักงานแถลงว่ารัฐบาลอิสราเอลตัดสินใจส่งคณะผู้แทนร่วมจากสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงอาลียาและการบูรณาการเพื่อให้แน่ใจว่ากิจกรรมของหน่วยงานชาวยิวในรัสเซียจะได้ดำเนินการต่อไปนายลาปิดกล่าวว่าชุมชนชาวยิวในรัสเซียมีความเชื่อมโยงกับอิสราเอลอย่างลึกซึ้งความสำคัญเกิดขึ้นในการสนทนาทางการทูตกับผู้นำรัสเซียทุกครั้งเราจะดำเนินการผ่านช่องทางการทูตต่อไปเพื่อให้เกิดกิจกรรมสำคัญของหน่วยงานชาวยิวที่จะไม่ยุติลงในรัสเซียศาลรัสเซียกล่าวว่าการพิจารณาคดีถูกกำหนดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของข้อกล่าวหาของกระทรวงยุติธรรมโดยกล่าวว่าคำขอให้ยุติการดำเนินงานของสำนักงานยิวนั้นเกี่ยวข้องกับการละเมิดกฎหมายของรัสเซีย หน่วยงานชาวยิวซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ให้ความช่วยเหลือครั้งแรกในการส่งชาวยิวกลับประเทศไปยังดินแดนปาเลสไตน์และหลังจากที่อิสราเอลได้รับเอกราชสถาปนารัฐอิสราเอลในดินแดนของปาเลสไตน์สำนักงานและพันธมิตรของบริษัทระบุตามเว็บไซต์ขององค์กรได้เปิดดำเนินการ เจ็ด แห่งตั้งอยู่ในเมืองมอสโก เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซามารา รอสตอฟ ปียาติกอส เยคาเตรินสเบิร์ก อิสคุส โนโวซิบริส และคาบารอฟ ซึ่งในวันนี้ถูกปิดทุกแห่งแล้ว หนังสือพิมพ์เยรูซาเล็มโพสต์รายงานเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทางการรัสเซียสงสัยว่าหน่วยงานของชาวยิวมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพลเมืองรัสเซียอย่างผิดกฎหมาย ขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงการเคลื่อนไหวดังกล่าวกับความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและรัสเซียที่มีต่อยูเครนและซีเรีย ชาวยิวประมาณ เจ็ดพัน คนอพยพจากรัสเซียไปยังอิสราเอลในปีที่แล้ว ตามข้อมูลของรัฐบาลอิสราเอล แม้ว่าอิสราเอลจะไม่ได้ส่งความช่วยเหลือทางทหารไปยังยูเครน แต่ก็ประณามรัสเซียในปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน
ปูตินลุยแหลกบุกหนักโอเดซาซาโปรัสเซีย พร้อมต้อนรับเคอร์ซอนลงประชามติรวมชาติรัสเซีย ฮือฮากันมากนะครับ เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย เซียเก ลาฟรอฟ ประกาศก้องว่าเป้าหมายสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดของมอสโกในยูเครนคือปลดปล่อยประชาชนจากระบอบปกครองที่ไม่อาจยอมรับได้ เป็นการตอกย้ำเป้าหมายปฏิบัติการพิเศษทางทหารของมอสโกอีกครั้ง หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินได้พูดมาก่อนหน้านี้ ที่ว่ากลุ่มลัทธิทหารสุดโต่งของยูเครนได้ก่ออาชญากรรมกับชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียอย่างต่อเนื่องมา แปด ปี นับตั้งแต่รัฐประหารไมดาน โดยการสนับสนุนจากสหรัฐและตะวันตก การพูดของลาฟรอฟทำให้สื่อตะวันตกพากันตีความว่ารัสเซียจะเปลี่ยนเป้าหมายไปสู่การโค่นล้มรัฐบาลเคียฟ ซึ่งไปสอดคล้องกับการโหมกระแสข่าวว่าเซเลนสกี้อาจจะถูกรัสเซียลอบสังหาร และสหรัฐจัดหน่วยป้องกันเตรียมรับมือ ขณะที่กองทัพรัสเซียเดินหน้าบุกหนักภาคพื้นดิน มีโอเดซาและซาโปรัสเซียเป็นเป้าหมายหลักในช่วงเวลานี้ พร้อมๆกับเตรียมการแนวรบทางทะเล เจาะออกกฎหมายห้ามเรือทางทหารเข้าน่านน้ำทะเลเหนือใกล้ดินแดนรัสเซีย เดินหน้าเตรียมการตัดขาดกับตะวันตกด้านแนวรบอากาศ หลังจัดกำลังรบใหม่ย้ายคนเก่า นอกจากนี้ยังเดินเกมกดดันยุโรปด้วยการลด supply ก๊าซที่ส่งให้เยอรมนีลงไปอีก ขณะที่ อี ยู หลังประกาศคว่ำบาตรรอบที่ เจ็ด ก็รีบนัดถกและตกลงให้ลดการใช้ก๊าซขณะที่ฤดูหนาวใกล้เข้ามา ซึ่งย่อมก่อความไม่พอใจต่อประชาชนในประเทศยุโรปอย่างแน่นอน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว ทัส รายงานว่า เซอร์เกย์ ชอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกองกำลังติดอาวุธของรัสเซียที่เข้าร่วมปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน เป็นเพียงบางส่วนของกองทัพเท่านั้น และเพียงพอที่จะบรรลุภารกิจ และรายงานว่ากองบัญชาการยุทธศาสตร์วอสต็อกปี สองพันยี่สิบสอง หรือแผนตะวันออกปี สองพันยี่สิบสอง จะมีการทำการฝึกเจ้าหน้าที่ โดยจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า การฝึกซ้อมครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับทหารของเขตภาคตะวันออก อีกด้านเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เซอร์เกย์ ราฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่มสันติบาตอาหรับ ขณะเยือนกรุงไคโรประเทศอียิปต์ว่า รัสเซียมีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะช่วยเหลือประชาชนของยูเครนตะวันออกในการปลดปล่อยพวกเขาออกจากภาระของระบอบปกครองที่ไม่อาจยอมรับได้อย่างสิ้นเชิงระบอบนี้ คำพูดของราฟรอฟในคราวนี้ทำให้ฝ่ายตะวันตกตีความว่าดูเหมือนเป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าจุดมุ่งหมายในการทำสงครามของมอสโกมีการขยายเกินเลยไปจากการเข้ายึดภูมิภาคดอนบาสในยูเครนตะวันออก โดยที่ลาฟรอฟย้ำว่าแน่นอนว่าเราจะช่วยเหลือประชาชนชาวยูเครนในการกำจัดระบอบปกครองนี้ ซึ่งเป็นระบอบที่ต่อต้านประชาชนอย่างที่สุด และต่อต้านประวัติศาสตร์อย่างที่สุด เขาเคยกล่าวเตือนเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าฝ่ายตะวันตกจัดส่งอาวุธรัศมีทำการระยะไกลมากขึ้นให้แก่ยูเครน ซึ่งเป็นการคุกคามความปลอดภัยของรัสเซีย ตลอดจนประชาชนในดอนบาส ทำให้รัสเซียต้องทบทวนเปลี่ยนแปลงแผนการของฝ่ายตน ทั้งนี้เขาระบุเจาะจงว่านอกจากดอนบาสในยูเครนตะวันออกแล้ว ยังจะต้องเป็นเรื่องของแคว้นเคอร์ซอน แคว้นซาโปรเซีย ซึ่งอยู่ทางภาคใต้ของยูเครน พร้อมกับบอกว่าถ้าฝ่ายตะวันตกยังคงอัดฉีดอาวุธให้ยูเครนต่อไป จุดมุ่งหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ของรัสเซียก็จะยิ่งขยับไปไกลกว่าแนวเส้นในปัจจุบัน มาดูการบุกแนวรบภาคพื้นดินทางทะเลและอากาศของรัสเซียล่าสุด ทางบก อีกอร์ โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่ากองกำลังการบินและอากาศของรัสเซียโจมตีคลังอาวุธและกระสุนของกองพลน้อยที่ ยี่สิบแปด ของยูเครน และกองพลน้อยป้องกันอาณาเขตที่ หนึ่งสองสาม ในนิโคลาเยฟ ส่งผลให้ทหารยูเครนเสียชีวิตกว่า ห้าสิบ คน กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ยิง ยู เอ วี ยูเครน ห้า ลำ และสกัดกั้นจรวด สิบ ลำ ที่ยิงจากอูรากัน และไฮมาสที่ผลิตในสหรัฐหลายเครื่องในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทางทะเลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเสนอแก้ไขกฎการเดินเรือในเส้นทางโดยกำหนดการอนุญาตให้เรือทหารต่างชาติผ่านเส้นทางทะเลเหนือจะต้องขอล่วงหน้าอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ล่าสุดคณะกรรมาธิการของรัฐบาลได้อนุมัติการแก้ไขกฎหมายของรัฐบาลกลางตามข้อเสนอของกลาโหมแล้ว ทางอวกาศรัสเซียประกาศจะออกจากสถานีอวกาศนานาชาติภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นายพลยูริบอริซอฟเพื่อจัดตั้งสถานีอวกาศของรัสเซียเอง หัวหน้ารอสคอสมอสคนใหม่ได้ประกาศระหว่างการประชุมกับประธานาธิบดีปูติน และการเคลื่อนไหวขอเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสหพันธรัฐรัสเซียของภูมิภาคเคอร์ซอน ได้รับการตอบสนองอย่างเต็มที่จากรัสเซีย โดยคิริล สเตรมัวซอฟ รองหัวหน้าฝ่ายบริหารทหารและพลเรือนของภูมิภาคกล่าวในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาว่า การลงประชามติในภูมิภาคเพื่อเข้าร่วมกับสหพันธรัฐรัสเซียจะเกิดขึ้นแน่นอนเร็วๆนี้แม้ว่าเคียฟจะพยายามข่มขู่ผู้อยู่อาศัยในภูมิภาคหรือจัดระเบียบข้อมูลให้ต้องคดีก่อการร้ายก็ตาม ก่อนหน้านี้สเตรโมซอฟให้สัมภาษณ์กับทาสว่าเจ้าหน้าที่ของภูมิภาคเคอร์ซอนสนับสนุนแนวคิดของทางการภูมิภาคซาโปรเชียที่จะจัดประชามติในวันเดียวกันและกำลังเตรียมการอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังเตรียมคณะกรรมการการเลือกตั้งไปพร้อมกันด้วยเอาเป็นว่าที่กองกำลังรัสเซียรุกไปยังเคอร์ชอนและซาโปรเชียอาจไม่ต้องมีการเสียเลือดเนื้อเลยก็ได้ถ้าประชาชนในพื้นที่ให้การสนับสนุนผ่านการลงประชามติสรุปสถานการณ์โดยรวมแล้วยังไม่เห็นวี่แววสันติภาพในยูเครนแม้แต่น้อยสหรัฐและนาโต้นอกจากหนุนยูเครนเป็นกองหน้าสงครามตัวแทนรบกับรัสเซียในยุโรปแล้วยังบ่ายหน้ามายังเอเชียแปซิฟิกหมายหัวจีนยั่วยุหนักหน่วงยิ่งขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้โลกจะหลีกเลี่ยงสงครามครั้งใหญ่ได้อย่างไรท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจถดถอยคืบคลานเข้ามาในขอบเขตทั่วโลก
ชุมนุมพยัคฆ์ตะวันออก เอส ซี โอ ประชุมสุดยอดที่อุซเบกิสถาน สามสิบเจ็ด ชาติเคลื่อนทัพระดมพลที่รัสเซียกระหึ่ม ท่ามกลางความตึงเครียดที่สูงขึ้นระหว่างรัสเซียจีนกับสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ทั้งสงครามตัวแทนในยูเครน และการยั่วยุทางทหารในเอเชียแปซิฟิก กลุ่มพันธมิตรเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ ได้จัดประชุมสุดยอดที่อุซเบกิสถาน หลังจากนั้นจะมีการซ้อมแข่งขันด้านกองทัพบกประสานกองทัพอากาศที่เรียกว่า War Olympics ที่เมืองซาไบคาน ภาคตะวันออกของรัสเซียที่คาดว่าจะมีประเทศเข้าร่วมถึง สามสิบสอง ประเทศ นับเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของรัสเซีย งานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนและรัสเซียคงมีเรื่องหารือกันมาก วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวสปุตนิกและ South China Morning โพสต์รายงานว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียและจีนได้ยืนยันกำหนดการประชุมสุดยอดกลุ่ม เอส ซี โอ ที่อุซเบกิสถาน มาเรีย ซาคาโรวา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแถลงว่า หวังยี่รัฐมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีน และเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัสเซีย ได้พบกันที่ทาชเคน เมืองหลวงของอุซเบกิสถาน ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศและระดับภูมิภาค และความร่วมมือของ เอส ซี โอ ในด้านต่างๆ ทางด้านเจ้าหลี่เจี้ยน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนยืนยันเช่นกัน และเสริมว่าเสร็จสิ้นการประชุม เอส ซี โอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีหวังยี่จะไปเยือนอุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน และคีร์กิสถาน ตามคำเชิญของรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสามประเทศ ทั้งนี้จีนได้ส่งหน่วยทหารและรถถังไปยังรัสเซีย เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันทางทหารในช่วงสัปดาห์หน้า ต้นเดือนสิงหาคม หน่วยกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ขนส่งโดยรถไฟจากเมืองแมนชาวลิ ในมองโกเลีย ไปยังเมืองซาไบคานในภาคตะวันออกของรัสเซีย การแข่งขันวอร์โอลิมปิกในนาม International Army Games เป็นงานการแข่งขันทางทหาร วัดสมรรถนะและความพร้อมเพรียง จะจัดขึ้นโดยมีสมาชิก สิบสอง ประเทศ จากกลุ่มพันธมิตรเซี่ยงไฮ้เข้าร่วมเป็นหลัก ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างมอสโกและตะวันตก คาดว่าจะมีประเทศเข้าร่วมแข่งขัน สามสิบเจ็ด ประเทศจากภูมิภาคต่างๆ จัดเป็นการฝึกซ้อมทางทหารข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซีย ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศที่คาดว่าจะเข้าร่วมประกอบด้วยสมาชิก เอส ซี โอ สิบ ประเทศ ได้แก่รัสเซีย จีน อิหร่าน อินเดีย คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย และอิหร่าน รวมถึงเบลารุส ที่เพิ่งจะยื่นใบสมัครไปหมาดๆ นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นๆ จากตะวันออกกลาง ละตินอเมริกา ที่ตอบรับเข้าร่วม สามสิบเจ็ด ประเทศ สื่อรัสเซียขนานนามว่าเป็นการแข่งขันสำหรับลูกผู้ชายที่แท้จริง โดยมีการจัดสถานการณ์ที่เรียกว่าแท้งไบแอตลอน ซึ่งทหารต้องวิ่งรอบสนามผ่านอุปสรรคต่างๆ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ขณะต้องยิงไปที่เป้าหมายตามร่างกาย ซึ่งต้องอาศัยทักษะความแม่นยำไปพร้อมกับความแข็งแกร่งของร่างกาย และเทคนิคการเอาตัวรอดแบบทหาร ทหารสามารถเลือกที่จะแข่งขันใน ยี่สิบแปด สาขาของกองทัพ ตั้งแต่การแข่งขัน Medical Relay Race ไปจนถึงการแข่งขัน Field Kitchen ที่เกี่ยวข้องกับพ่อครัวในกองทัพ ที่ผ่านมารัสเซียมักจะได้แชมป์อย่างคาดไม่ถึงทุกครั้ง อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีน ในฐานะประธานผู้ก่อตั้งได้ตอกย้ำถึงบทบาทของ เอส ซี โอ ในการสนับสนุนความเสมอภาคและความยุติธรรมในโลก โดยกล่าวว่าการแสดงอำนาจไม่ใช่วิธีรับมือกับกิจการระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันก็ควรปฏิเสธการครอบครองอำนาจ การครอบงำ และการข่มเหงรังแกอย่างเด็ดขาด เขากล่าวเสริมว่าพันธมิตรเราต้องยึดมั่นในระบบพหุภาคีอย่างแท้จริง และต่อต้านการอ้างกฎหมายเพื่อบั่นทอนความสงบเรียบร้อยระหว่างประเทศ จนก่อให้เกิดการเผชิญหน้าและการแบ่งแยก ในขณะที่ เอส ซี โอ เริ่มกระบวนการรับอิหร่านและเบลารุสเข้าเป็นสมาชิกถาวร ได้รวมถึงรับซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ และกาตาร์เป็นคู่เจรจาใหม่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แสดงความเชื่อมั่นว่าครอบครัว เอส ซี โอ ที่เติบโตขึ้นจะมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้สร้างสันติภาพของโลก ผู้ส่งเสริมการพัฒนาทั่วโลก และผู้รักษาความสงบเรียบร้อยระหว่างประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ